เบาะคนขี่นะที่ผมบอกมันใหญ่มากนะครับ เบาะเนี่ยจะรับกับก้นพอดีพอดีเลยนะ มันเหมือนมันจะอุ้มแบบรับกับก้นพอดีสรีระของก้นเราพอดีนะ เวลาเราขี่ก็จะอยู่ท่านี้ แล้วแฮนด์เห็นไหมแฮนด์จะดึงเข้าหาตัวนะ คือเขาจะไม่มีความแบบว่าเป็นรถ cruiser คลาสสิกที่ใช้โช้คโช้คสปริงคู่เหมือนค่ายอื่นๆนะ Kawasaki เขามี signature ของเขาเองครับ เป็นสไตล์แบบ Japanese Cruiser นะ เอกลักษณ์ของเขาเลยคือไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าเขาจะเป็นทรงตาเพชรนะครับ สวยงามมากเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Kawasaki พิษณุโลกนะ วันนี้จะพามาดูเจ้าวัน Vulcan S นะครับ หรือ Vulcan หกห้าศูนย์ นั่นเอง เขาเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ได้รับสืบทอดเครื่องยนต์ หกห้าศูนย์ จากโมเดล gen แรก ๆ ที่เป็นโมเดล bigbike ของ Kawasaki มาเลยนะ แล้วก็เขาเป็นสไตล์ Big Cruiser คันแรก ๆ ที่มีขายในบ้านเรามาอย่างยาวนานแล้วด้วยครับ อันนี้รู้สึกว่าเออก็จะเป็น gen ที่ สาม แล้วนะ แล้วก็ตัวรถของเขาเนี่ยยังเป็นรถที่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือท่านั่งสบายและใครๆก็ขี่ได้นะ ด้วยความที่เป็นรถสไตล์ cruiser นะ เดี๋ยวมาทำความรู้จักเขากันนะครับ เรียกได้ว่าเขาเป็นสไตล์แบบ Japanese Cruiser นะ เอกลักษณ์ของเขาเลยคือไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าเขาจะเป็นทรงตาเพชรนะครับ สวยงามมากเลยนะ เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากเลยสำหรับโคมไฟหน้าของเขาครับ เป็นจุดเด่นแล้วด้วยความที่เป็นสไตล์ cruiser นะ เบาะเขาจะอยู่ต่ำครับ พอเบาะเขาอยู่ต่ำเนี่ยจะเป็นใครๆก็ขี่ได้ คนที่ตัวไม่สูงมากก็ขี่ได้ครับ เนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของรถ cruiser เนาะ และเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเป็น low and long นะ ก็คือต่ำแล้วก็รถมีความยาวนะครับ ฐานล้อจะค่อนข้างยาวนะ คนขี่ก็จะมีท่าขี่ที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็น forward control ด้วย เป็นท่าขี่แบบขายื่นไปข้างหน้านะครับ สังเกตคันเบรก คันเบรกคันเกียร์นะ จะตั้งชันสูงเลย เพราะว่าเวลาเราขี่เนี่ยขาเราจะยื่นมาข้างหน้าค่อนข้างเยอะครับ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสไตล์เรียกได้ว่าเป็น Japanese Cruiser ก็ได้นะ พิกัดเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ สอง สูบเรียงนะครับ เป็น Parallel Twin นะครับ เป็น Double Overhead Camshaft นะครับ เป็นแคมคู่นะ แล้วก็มี หก เกียร์นะครับ แล้วก็ ซี ซี เต็มนะครับสี่ เอ่อ หกร้อยสี่สิบเก้า ซี ซี นะ คือ ซี ซี ที่ให้เนี่ยเป็น ซี ซี เต็ม แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำแล้วนะครับ มีระบบหม้อน้ำแล้วนะ ระบบระบายความร้อนเนี่ยคือเป็นรถสมัยใหม่เลย เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่อยู่ใน แซด หกห้าศูนย์ ด้วยนะครับ เพราะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัวเดียวกับพวกซีรีส์ อาร์ เอส ด้วยนะ แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส ด้วย จริงๆแล้วก็คือเอาเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตมาใส่ในเครื่องในรถ cruiser คลาสสิกนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นซุ้มเสียงเครื่องยนต์เขาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์นะ จะไม่เหมือนแบบว่าจะไม่มาเป็นลูกๆแบบสไตล์รถคลาสสิกจัดๆมากนักนะครับ ท่อเนี่ยก็จะคือจะเป็นท่อสองออกหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีไซน์ตัวท่อเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะ คือการกันความร้อนของเขาเนี่ยมันจะดูดิบๆ เป็นแบบว่าเป็นสีดำด้านๆนะ เป็นสีดำด้านๆเลย งานแบบ powder coat แบบด้านๆเลยครับ แล้วก็มีเจาะรูร้อยรูแบบนี้เนาะ ดูดิบๆมากเลยสำหรับตัวท่อเขานะ สวยงามนะ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเลยคือ โช้คหลังนะครับ โช้คหลังเป็นโช้คหลังเดี่ยวนะครับ วางนอนนะครับ ใครที่จำซีรีส์ อี อาร์ หก เอ็น ที่เป็น bigbike แรกยุคแรกๆ ที่เข้ามาขายในไทยอ่ะ kawasaki โช้คจะวางนอนแบบนี้กันหมดเลยนะ แล้วก็มีกระเดื่องซับแรงแบบนี้นะครับ <laughs> คือเขาจะไม่มีความแบบว่าเป็นรถ cruiser คลาสสิกที่ใช้โช้ค โช้คสปริงคู่เหมือนค่ายอื่นๆนะ kawasaki เขามี signature ของเขาเองครับ เนี่ยตัวเครื่องยนต์รายละเอียดต่างๆ สวยงามนะครับ มีตี emblem ของ Kawasaki ที่ตัวเครื่องยนต์ด้วย แล้วก็ถังน้ำมันก็เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ถังน้ำมันเนี่ยเป็นขนาด สิบสี่ ลิตรนะครับ ก็เป็นถังน้ำมันที่ขับขี่ใช้งานเดินทางทั่วๆไปได้นะครับ รถก็ไม่ได้กินน้ำมันมากอยู่แล้ว ถึงจะบอกว่าเป็นรถสายสปอร์ตก็เถอะ ถ้าไม่ได้ลากรอบเนี่ยเครื่องยนต์ของ Kawasaki ก็ไม่ได้ซดน้ำมันมากเกินครับ ข้างหน้าโช้คหน้าเนี่ยระบบกันสะเทือนข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นโช้ค telescopic นะครับ เป็นโช้คตะเกียบคู่ธรรมดานะ ก็จะเหมือนมีกาดสูงตรงนี้ให้มาชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ดิสเบรกหน้าเป็นดิสเบรกหน้าเดียวนะครับ เป็นดิสเบรกหน้าเดียว แต่จานใหญ่มาก จานค่อนข้างใหญ่นะ Kawasaki เนี่ยให้ดิสเบรกหน้าเดียวมาก็จริงนะ แต่ว่าจานเขาจะใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ปั๊มเบรกเป็นของนิชินนะครับ มีสอง pot นะ แล้วก็มี เอ บี เอส ให้นะครับ มี เอ บี เอส ให้ รุ่นนี้จะมี เอ บี เอส ให้ ล้อหน้าเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นล้อ สิบแปด นะ ก็เป็นล้อที่ใหญ่สไตล์รถ cruiser นั่นแหละครับ แล้วก็ถ้าจะไปทำ bobber ก็คือใช้มัดยางที่ใหญ่ขึ้น ก็คือจะได้เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์ bobber นั่นเอง ถือว่าให้ล้อหน้ามาดีนะ แล้วก็ล้อหลังเป็น สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ปกติของรถแนว cruiser อยู่แล้วนะ ที่แบบล้อหน้าจะใหญ่กว่าล้อหลังครับ ล้อหลัง สิบเจ็ด นะ แล้วก็ ระบบเบรกด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นของนิชินนะครับ จะเป็นหนึ่ง pot นะ หนึ่ง pot ลูกโตครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยให้เป็นจาน floating มาเลยนะ เป็นจานที่ให้ตัวได้ครับ เป็นจานดี แต่ในวงล้อของ Vulcan เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือ ผมว่าลายลายแม็กเขาสวยนะ เนี่ยผมว่าลายล้อแม็กเขาสวย ลายล้อแม็กเขาแบบว่ามีเอกลักษณ์อะมันดูเป็นใบพัด แล้วดูข้ามเวลามากๆเลย มันดูคลาสสิกครับ ล้อแม็กก็จะให้การขับขี่ที่ดีบนทางดำเป็นหลักนะอ่าสำหรับสายถนนเป็นหลักครับ อืม เรียกได้ว่าเขาเป็น modern classic ก็ได้นะ modern classic cruiser สไตล์ญี่ปุ่นครับ เรือนไมล์หน้าจอจะเป็นกึ่งดิจิตอลนะครับ ก็จะมีดิจิตอลบอกแค่ด้านล่างเนาะ แล้วก็ข้างบนเนี่ย รอบเครื่องยนต์ต่างๆ ก็จะเป็นเข็มอยู่นะ อันนี้ก็ให้ความคลาสสิกไว้ในตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม set trip set หน้าจอได้นะ เพื่อดูค่าต่างๆได้ครับ อืม ประกับแฮนด์นะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนมากเนาะอันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินไฟสูงไฟต่ำนะไฟเลี้ยวแล้วก็แตรครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นสวิตช์ off run นะครับแล้วก็สตาร์ทนะ แล้วก็ที่ก้านเบรกก้านคลัตช์เนี่ยก็จะมีเหรียญสำหรับปรับระยะมือได้ด้วยนะครับ ให้เหมาะกับสรีระของมือได้นะแล้วก็ปั๊มเบรกข้างบนเนี่ยก็จะเป็นปั๊มค่อนข้างใหญ่เลยนะ ปั๊มโตเลยครับมองหลังเนี่ยเขาจะออกแนวเป็นสี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเป็นสไตล์แบบ retro retro หน่อย เออมันแบบไม่ได้เป็นทรงกลมให้มันดูคลาสสิกไงอันนี้แบบออกแนว modern modern นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออดูมีสไตล์ดีครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมมองว่าเขาสวยมากๆเลยนะคือเบาะ เบาะคนขี่ใหญ่มากครับเบาะคนขี่ใหญ่จริงๆแล้วก็รวมๆกับท่าขี่เขาที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะเพราะว่าพักเท้าเขายื่นไปข้างหน้าค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวผมจะลองคล่อมให้ดู แล้วก็ท้าย ท้ายเขาสวยครับท้ายเขาตรงนี้ไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะแต่ไฟเลี้ยวไฟหน้ายังเป็นไส้อยู่นะ ท้ายเขาค่อนข้างสวยแล้วก็ทำมาเหมือนจะจะให้เราทำท้ายสั้นล้อโต สามารถถอดตรงนี้ได้นะทำเป็นสายท้ายสั้นได้เลยซึ่งถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปอ่ะผมว่ามันจะสวยดูซิ่งมากๆเลยครับ <laughs> จุดตรงนี้เขาก็ทำมาเป็นสำหรับเอาไว้ทำจุดแขวนแหลกแขวนกระเป๋าได้นะหรือจะติดกล่องข้างก็ทำมาให้แล้วครับ ชิ้นงานโครงสร้างรถเนี่ยเฟรมต่างๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์สไตล์ Kawasaki มากๆเลยครับ แล้วก็เบาะคนซ้อนก็จะมีก็ไม่ใหญ่มากนะคือสไตล์ cruiser เนี่ยคนเขาจะเน้นท่าขี่ของคนขี่เป็นหลักนะเบาะคนซ้อนมันก็จะเล็กๆหน่อยครับ แต่ถ้าใครมีสายซ้อนจริงจังอ่ะก็ต้องไปทำเพิ่มอยู่แล้วล่ะเนาะไม่ว่าจะขี่ค่ายไหน cruiser มันก็จะเป็นแบบนี้แหละเขาจะเน้นคนขี่เป็นหลักครับ รถมีความเล็กมากเลยนะคือรถเตี้ยมากครับบอกตรงๆอันนี้ก็สไตล์ cruiser เนาะอย่างที่บอกไปผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะเข่านี่งอเลยนะครับแต่ผมอยากจะให้ดูเท้านะเนี่ยเท้ามันจะยื่นไปอย่างนี้เลยอ่าเข่ามันจะชันๆนิดนึงอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นท่าขี่แบบสไตล์ cruiser แล้วก็เบาะคนขี่นะที่ผมบอกมันใหญ่มากนะครับเบาะเนี่ยจะรับกับก้นพอดีพอดีเลยนะมันเหมือนมันจะอุ้มแบบรับกับก้นพอดีสรีระของก้นเราพอดีนะเวลาเราขี่ก็จะอยู่ท่านี้แล้วแฮนด์เห็นไหมแฮนด์จะดึงเข้าหาตัวนะแล้วแผงคอจะยาวไปข้างหน้าครับนี่ก็จะขี่อยู่ท่านี้เลยก็จะเป็นท่าขี่แบบสไตล์ cruiser อ่ะจะดูแบบกลางๆนิดนึง <laughs> เป็นแบบนี้เลยซึ่งอันเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ที่หลายๆคนชอบนะเพราะว่า Vulcan เนี่ยมันมีความเป็นสไตล์ Japanese Cruiser ชัดเจนมากๆเลยเป็นสไตล์ของเขาชัดมากครับถ้าเป็นรถแนว Cruiser อื่นๆน่ะ เขาจะไม่ค่อยทำพักเท้าเป็นเป็น forward ไปข้างหน้ามากนักหรือถ้าเป็น forward ก็จะไม่ยื่นมาไกลขนาดนี้อันนี้คือยื่นมาแทบจะเท่าพวก American Cruiser เลยนะบางเจ้านี่จะอยู่แค่นี้เองแต่นี่คือยื่นมาถึงขนาดนี้เลยนะสำหรับเท้าที่ยื่นไปข้างหน้าครับ คันเบรกคันเบรกก็คือตั้งชันเลยนะอันนี้คือแบบสไตล์อเมริกันของแท้เลยครับ <laughs> ท่าขี่เขาเป็นเอกลักษณ์มาก แล้วก็เบาะคนขี่นั่งสบายมาก เพราะว่าเบาะเบาะนิ่มและใหญ่ครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะสำหรับ Vulcan ถ้าใครสนใจ Vulcan S รุ่นนี้นะ ตอนนี้อยู่ที่โชว์รูม Kawasaki พิษณุโลกนะครับ โชว์รูมนี้เขาก็มีบริการส่งรถได้ถึงหน้าบ้านนะ แล้วก็ทำไฟแนนซ์นอกสถานที่ได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นต่างๆ และราคาเนี่ย เดี๋ยวสอบถามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยนะ เพราะโปรโมชั่น gift voucher ต่างๆ แต่ละเดือนมันจะไม่ซ้ำกันนะ แต่ใครสนใจก็โทรไปที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปเลยนะ ชัวร์กว่าครับ ตารางผ่อนผมก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกันต่อ ติดตามรับชมด้วยนะ สวัสดีครับ